Vicky Vicky Channel present present อะไร เอาต่อย สวัสดีเพื่อนๆครับวันวันนี้เราวันนี้เราจะมาเล่น Minecraft Pocket Edition ครับ วันนี้เรามาอยู่กับ Glitch นะครับ Glitch ที่ชื่อว่า X-Ray Glitch ไม่ใช่ Wonder Glitch นะครับ แล้วก็เป็นอย่างนั้นแหละ
โอ้ย ภาพอะไรอีกวะ
มาเร็วๆ มาเร็วๆ มึงผมช้าครับ นี่ครับการที่เราจะทำ X-Ray Glitch ได้ครับ ขั้นแรกครับ เออ ขั้นแรก ต้องขุดแบบนี้ครับ ขุดไปสามบล็อกครับ สามบล็อกนี่ จากนั้นก็ทำแบบนี้ครับ ขั้นต่อไปครับ อย่าให้โดนไม้ค้าเด็ดขาดครับ ทำแบบนี้ครับ ตรงนี้ครับ อย่ากด ตรง glowstone ครับ กดตรงข้างๆครับ ดังนั้นเหมือนกับทำลาย ที เอ็น ที ข้างไว้ครับ ทำแบบนี้ครับ วู้นี่มันที่อะไรเนี่ย เหมือนกับที่สนามเด็กเล่นเลย และนี่คือที่อะไรวะ ไม่เข้าใจครับ ก็ขึ้นไปข้างบนก่อนดีกว่า และนี่แหละครับคือ mod X-Ray Glitch นะครับ ขอบอกสุดยอดมาก เดี๋ยวทำอีกทีละกัน ไม่รู้ว่าจะได้อีกทีหรือเปล่า คือจริงๆแล้วทำลายบล็อก ที เอ็น ที ก็ได้ครับ แบบนี้ก็ได้ครับ โอ้สุดยอดเหมือนกัน แต่ว่าแต่แค่ว่าจะเห็นรู้แค่นั้นเองครับ และก็แล้วก็ยังมียังมีการถ้าเรามาทำสองอันติดต่อกันด้วย
อีกภาพเป็นอะไรอ่ะเนี่ย
In Love
อันเนี้ย สามสิบเก้าใช่ไหมเป็นภาพเกี่ยวกับอะไรอ่ะ
นี่อันนี้ก็ In Love ไปสุดๆนี่แต่ว่าอันนี้จะ
อ้าวแล้วให้ติดอะไรอ่ะ การปฏิบัติตนที่เป็นการแสดงความเคารพ
ฟังไว้แค่นี้ครับ
พระรัตนตรัยก็ต้องเป็นภาพไหว้พระถูกไหมล่ะ
อืมที เอ็นที T C N C อู้นี่ครับเราก็จะเห็นเพื่อนของเรามานั่งตรงนี้ ถ้าเขามานั่งตรงนี้นะครับ เราก็จะเห็นจุ๊บๆกันเลยจุ๊บ และสำหรับวันนี้ครับ Mod X-Ray Glitch ก็ ขอลาไปก่อน
อ่ะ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  เอาอันนี้นะ
กับ Super Diet Edition มันจะบ้าไปแล้ว
ได้ได้เดี๋ยว
ไปแค่ Mod X-Ray Glitch นะครับ ขอแค่นี้นะครับ สวัสดีครับกับ X-Ray Glitch จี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 
ไม่ก็มันเป็น
โปรด sub มาที่ channel ผมด้วยนะครับ คือ Vicky Channel ผมผมแบ่งร่างได้ด้วยครับ นี่ครับกดกดตรงนี้ครับ เย้แปลงร่าง เอา เอา เอาแรงๆแรงๆเดี๋ยวขอติดขัดนิดหน่อยครับ แรงๆเลย เอาอย่างนั้นแหละนี่คือตาของฉันและนี่คือ กดแรงๆ